สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าทางร้านประทีปการเกษตรนะคะ เราอยู่กับคุณนกและน้องกำปั้นนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้านอย่าลืมฉันค่ะ โดยคุณนกจะรับดินปลูกของทางร้านเรามาจำหน่ายให้แก่ลูกค้าที่ตำบลบางไทรค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้ามีความพึงพอใจหรือมีผลตอบรับอย่างไรบ้างคะ
ลูกค้ามีความพึงพอใจมากค่ะ ลูกค้าส่วนมากที่ซื้อไปแล้วจะกลับมาซื้อใหม่ แต่ก็ เป็นดินที่ว่าใช้แล้วรู้สึกว่าพี่เอามาใช้เองด้วยรู้สึกว่าดิน ดีมากต้นไม้งาม แล้วก็ลูกค้าที่เอาไปแหละทุกคนจะกลับมาซื้อใหม่ทุกรายเลยค่ะ คือดินไม่เค็มแล้วก็มีรู้สึกว่าดินจะมี ปุ๋ยใช่ไหมใส่ปุ๋ยแล้วก็น้ำหมักใช่ไหมคะแล้วนะลูกค้าก็ชอบตรงนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ยอดขายของแต่ละสัปดาห์ก็เยอะมากค่ะ
ค่ะ ยอดขายก็คือรับมาแล้วก็ขายได้ประมาณสัปดาห์ละกี่สอบหรือกี่ถุงคะ
สัปดาห์ประมาณ 200 ถึง 300 ถุงค่ะต่อสัปดาห์ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าลูกค้าที่มาซื้อกับน้องกำปั้นมีความรู้สึกยังไงหรือความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ก็ลูกค้ามาซื้อดินของทางร้านเราดินของเราก็เป็นดินของร้านประทีปการเกษตรนะครับ ขอบอกว่าดินดีมาก ลง 200 ถุง 300 ถุงก็หมดเลยครับ
สัปดาห์เดียวกัน
สัปดาห์เดียวก็หมด ถ้าลงประมาณ1,000 ถุงเดือนเดียวก็น่าจะหมดนะครับ
เอาละนะคะเดี๋ยวเราจะให้น้องกำปั้นมาฝากร้าน อย่าลืมฉันกันนะคะ
ครับ ก็ถ้าท่านลูกค้ามาจากทางในเมือง ท่านลูกค้าก็จะไปยูเทิร์นทางตรงนี้ก่อนถึง
มาถึงสี่แยกบางไทร
มาถึงที่สี่แยกบางไทร
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะมียูเทิร์นแรกให้ลูกค้ายูเทิร์นมาเลย แล้วก็จะเจอกับร้านเรา ก็ร้านเรามีหลายอย่างมากครับ ก็มีทั้งกล้วยไม้ เดฟแล้วก็แคนตัส แล้วก็มีไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับต่างๆ แล้วก็จะมีดินที่ลูกค้าติดมากที่สุดก็ดีประทีปการเกษตรนะครับก็ขอบคุณมากครับ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรเพจ อย่าลืมฉันพันไม้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีความพึงพอใจกับดินของทางร้านประทีปการเกษตรนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณ คุณนกและน้องกำปั้นนะคะที่ให้สัมภาษณ์ขอขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำดินของทางร้านประทีปการเกษตรนะครับ ดินของทางร้านประทีปการเกษตรเป็นดินขาย ที่สุดเลยนะครับในของร้านเรา ก็ดินเนี่ยถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วลูกค้าจะกลับมาซื้ออีกลงถ้าลง400ในอาทิตย์เดียวก็หมดแล้วครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำเยาวชนตัวอย่าง น้องๆ เยาวชนส่วนใหญ่หลังจากเรียนออนไลน์ ในเวลาว่างแล้วน้องๆ มีกิจกรรมยามว่างอะไรบ้างนะคะ
ก็น้องถ้าว่างจากการเรียนออนไลน์ก็จะมาช่วยพ่อแม่ขายของเช่น ก็ช่วยแม่ขนของขึ้นรถให้ลูกค้า ก็ถ้า แล้วก็ช่วยแนะนำลูกค้าว่า มีต้นไม้อะไรบ้างมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง ลูกค้าก็มาซื้อทางร้านเราได้นะ
ไม่ต้องตื่นเต้น น้องจะแนะนำว่าร้านน้องมีอะไรบ้างไหม เดินเดิน
โอเคก็ทางร้านเราก็จะเห็นนะครับว่าข้างหลังผมก็จะเป็นบ้านแคนตัสหรือโรงเรียนแคนตัสก็ได้นะครับแคนตัสก็จะมีหลายอย่างมากเลยอันนี้ก็จะแหม่นแม่เท่า170 บาท
อ่ะน้อง
ตัวนี้ก็จะเป็นแหม่มแม่เท่านะครับ170 บาทก็ทางร้านเราได้นะครับแล้วก็มีแคนตัสอื่นๆอีกมากมายถ้ามีราคา130 บาทก็ไม่แพงนะครับ ก็ มีตัวนี้อีกตัวนี้120 บาทที่เห็นว่ามันแพงมันไม่ใช่อะไรนะคะมันเป็นสีนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันแพงทำไม เอาตัวอื่นได้ไหมตอนนี้ตัดออกน้องไม่รู้ ฮะ20 บาทนะคะก็ขายไม่แพงเพราะที่มัน120 บาทน่าจะเป็นเพราะสีมันเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันแคนตัสก็ตรงนี้จะเป็นโรงเรียนแคนตัสหรือบ้านแคนตัสก็ได้นะคะก็แคนตัสของเรามีหลากหลายมากเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแหม่ไม่เข้านะครับ170 บาทไม่แพงเลย ก็ไปดูตัวอื่นกันเลย นี่ก็ไม่แพงเหมือนกันอันนี้เป็น50 บาทไม่แพงนะอันนี้ก็จะเป็นกุหลาบหิน ก็ กุหลาบหินนี้ราคาประมาณ60 บาทนะครับ ก็ไม่แพงทางร้านเราขายไม่ค่อยแพงนะครับ
ค่ะ
ก็แวะๆก็มาอุดหนุนได้นะครับ ร้านเราก็มีพวกแบบสับปะรดสีทางด้านนู้นเลยครับ ไป นี่ สับปะรดสีนี้65 บาทนะครับนี่ป้ายนี้
โอ้
65 บาทสวยมากเลย นี่แล้วก็มีพันธุ์ใหญ่ๆฝั่งนู้นมากมายเต็มเลย แล้วตรงนี้ก็ ชื่ออะไรแล้วอ่ะน่าจะเป็นปีกนางฟ้า100 บาทนะครับ แล้วก็สายรุ้งตัวนู้น สายรุ้ง ก็มีมากมาย ฝั่งนี้ก็มี วาสนา9 ชั้นนะครับราคา120 บาท มาซื้อกันได้นะครับ นี่แล้วก็มีตัวอื่นอีกมากมาย ก็ อันนี้ก็เป็นพวกไม้มงคลนะครับเช่นนี่ วาสนาราชินีลาย260 บาท โชคเก้าชั้น230 บาท อันนี้ บัลลังก์เงิน130 บาทขายไม่แพงครับ เศรษฐีรวยทรัพย์130 บาทเหมือนกันครับ อันนี้ หยอกกาญจนา130 บาท อันนี้ช่อเก้าชั้นเล็ก150 บาทเราแนะนำไปแล้วใช่ไหมช่อเก้าชั้นไอ้นู้นน่าจะเป็นตัวใหญ่ครับ อันนี้ไอ้นู้นช่อเก้าชั้นใหญ่230อันนี้ช่อเก้าชั้นเล็ก150ก็ถ้าใครอยากซื้อช่อเก้าชั้นแต่งบไม่ถึงซื้อต้นใหญ่มาซื้อต้นเล็กอย่างนี้ก็ได้นะครับ150 บาทเองกุมารเรียกทรัพย์320 บาท โอเคแล้วก็มีนี่ อันนี้เป็นตัวที่ น้องน่าจะชอบมากเลย เป็นหยกนำโชค150 บาท แล้วก็มีโป๊ยเซียน โป๊ยเซียนนี่สวยมากเลย มีหลากหลายสีเลยนะ โป๊ยเซียนนี้ก็ราคา110 บาท มีสีนี้ด้วย แล้วจะมีของนี้80 บาท นี่แต่จะดอกเล็กลงมาจากรองจากอันนี้ ดอกเล็กลงมาหน่อยแต่ดอกเยอะนะคะมาซื้อกันได้เลย80 บาท อันนี้ก็มหาเฮง ตอนแรกน้องก็งงนะว่ามันเป็นช้อนกับช้อนทองมันอยู่คล้ายๆมากเลย อันนี้เป็นมหาเฮง130 บาทที่ให้ดูไปเมื่อกี้โอเค ไปดูตัวอื่นกันเลย ไอ้น้องก็เป็นหน้าวัวครับ หน้าวัว หน้าวัวตัวนี้ นี่ หน้าวัว ขายกี่บาทนะ ลืมราคาแล้ว มาดูตัวอื่นกันเลยน้องตัวนั้นน้องลืมราคา ค่านกยุงแดง190 บาท ค้าใบตอง190 บาทเหมือนกัน อันนี้จะเป็นสีต่างกัน อันนี้เป็นเฟิร์นโอซาก้า280 บาทนะครับ อันนี้ไฮเดรนเยีย250 บาทแล้วก็มีกล้วยไม้ฝั่งนู้นแนะนำนำเสนอเลยครับ เดี๋ยวเราดูกล้วยไม้เราจะพาไปดูทางที่ลูกค้าติด นี่กล้วยไม้น่ารักมากเลย สวยมากเลย แล้วก็มีพวกตุ๊กตาน่ารักมากเลยครับ นี่น้องเอาไปตกแต่งหลายตัวมากเลยนี่มีม้าลายด้วย นี่แล้วก็มีพวกเดสเช่นพวกเดสพวกนี้ เนี่ยลมพัดจะดังกุ้งกิ้งด้วยนะคะ แล้วก็โมบายปลดหอย แล้วก็จะมีดินทางนู้นที่พี่เขากำลังลงกันเลย ดินตัวนั้นจะเป็นดินของทางร้าน อะไรแล้ว
ประทีปการเกษตรค่ะ
เป็นดินของทางร้านประทีปการเกษตรนะครับลูกค้าซื้อแล้วก็กลับมาซื้ออีกแล้วก็จะมีมะพร้าวสับขุยมะพร้าว